ต้อนรับปีใหม่ด้วยการไปหาบ้องข้าวหลามมะหลามเข่าครับผมนะเดี๋ยวบ้องข้าวหลามเนี่ยอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วยว่า การเอาหาไม้ไผ่หลามมาหลามจริงๆเนี่ยมันต้องเป็นไม้ไผ่หลามจริง ๆ มันถึงจะแซ่บถึงจะนัวนะ วันนี้เราจะนั่งรถซิ่งคันนี้ไป รถอีแต๊กรถซิ่งไงเรียกรถซิ่ง ไปกันหมดทุกคนเลย เอาติดตามรับชมให้จบคลิปด้วยนะได้ความรู้ด้วยพร้อมแล้วก็ไป เดี๋ยวเราจะนั่งกันไปเป็นแบบนี้เลย นี่รถซิ่ง รถประจำบ้านเฮาพร้อมแล้วก็ไป โอ้ด้านสับเกียร์สองแล้วไปยังซิ่งอ่ะโอ้ยเบิ่งให้จบนะเบิ่งให้จบนะมันเลย โคตรซิ่งเลย ดีไซน์เกียร์โคตรซิ่งเลย โอ้ ตามเขาตามป่าไปนี่เลยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนเขาโน่นไปเลย ขึ้นเขาขึ้นเขาขึ้นเขา เร่งขึ้นเขาแล้วเว้ย ไปไปไปขึ้นเขาขึ้นเขาจอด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 โอ้ ไงต่อเฮ้ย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  โอ้มันต้องมีไอ้เสียวมันต้องมีไอ้เสียว ใส่เกียร์ผิดด้วยเว้ย ขึ้นเขานี่ไปเลยไปหาไม้ไผ่มาทำข้าวหลามกัน ใส่สโลว์ไปเรื่อยๆโอ้โห ต้องเกียร์สโลว์เท่านั้น go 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 เข้าป่าเข้าป่า ไป เข้าป่าแล้วเราจะมุ่งหน้า ไปเอาไม้ไผ่หลามจริงๆไม้ไผ่หลามที่เอาไว้ทำข้าวหลามจริงๆนะมันแตกต่างจากไม้ไผ่บ้องไม้ไผ่ทั่วไปยังไงเดี๋ยวเรามารับชมกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างบ้องนี้นะครับ ว่ามันแตกต่างจากไผ่บ้านเขายังไงไป ไป
ห่วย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 
หลบด้วยทางคุณ
ห่วย เอออืม
โอ้ยาวอีดีวะ
อืม ยาวบ่บังข้าวหลามอ่ะ เออจะวางแหงมันอีแตก
บ่แตกดอก บ่ฮู้เฮ็ดบ่เป็น
บังอีแตก
มาเดี๋ยวอธิบายเพิ่นฟังก่อน
ไป
บ้องหลามเนี่ยนะครับก็คือมันจะมีระยะยาวของบ้องเห็นไหมถ้าเป็นไผ่บ้านเนี่ยมันจะอยู่ประมาณเคิงหนึ่ง ที่นี่เยื่อด้านในเนี่ยมันจะให้หอม นะมันจะให้หอมกว่าไผ่บ้านทั่วไปเพราะว่า เยื่อมันเยอะกว่าถือว่า เยื่อมันเยอะกว่าไผ่บ้าน
หลายกว่า
หลายกว่าแล้วก็พยายามอย่าให้มันค้างคืน ถ้าเฮาจะเฮ็ดก็คือเฮามาตัดเนี่ยเดี๋ยวตอนแรกนี่เฮาจะเฮ็ดเฮาเลยมาตัดตอนนี้เลย นี่คือไผ่หลามเนี่ยกว่าจะได้ข้าวหลามแต่ละบังที่เฮาซื้อกินกันนะ เอาวันนี้เฮ็ดกินเองเอาไปลุยต่อ
พุ่นไป ไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลยเฮ้ย
ไปไป
ไปเอาไป
ไปไปเร็วเร็ว
ไป
เอา
ไป เฮ้ยเลยเฮ้ย
ไปเลย
ไป
ได้แล้วมาเนี่ยเดี๋ยวเฮาผจญภัยกันกลับบ้าน
ไป
ไปลงเขาไปดิลงเขาแล้ว
ลงเข้าได้ไหมนะ
ถอยถอยถอยเดี๋ยวเฮาไปลงเขามันๆกัน เดี๋ยวไปลงเขามันๆกัน เตรียมตัวลงเขาแล้ว ลงเขาแล้ว <laughs> ลงเขาแล้วนู่น บ้านเราอยู่นู่น เราต้องลงไปนู่น ลงไปข้างล่างนู่น ลงไป ตาลมักหลาย <laughs> ว่าหัวเถิกเลยวะ เออ หัวเถิก หัวเถิก ตอนนี้เราต้องใส่โซโลแล้ว ต้องโซโลแล้ว น้ำตาลเนาะ บ่โซโล่บ่ได้แล้ว โซโล่ เอา ไปแล้ว มอไซค์ลงไปเฉยแล้ววะ แหม ไงกรุบเลย วิวสวย วิวสวยด้วย เกาะแขนพ่อแน่นๆ นะ เกาะแขนพ่อแน่นๆ วิวสวยเลย ดูดิ <laughs> ข้างหลังยังนิ่งเลยวะ ลงเขามาก็ซิ่งเลย โอ้ จับแขนพ่อไว้ จับแขนพ่อไว้ <laughs> ซิ่งเลย โย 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 จะถึงบ้านเฮาแล้ว จะถึงบ้านเราแล้ว ตีโค้งอีกหน่อยนึงฮอดบ้านเฮาแล้ว โอ้ ถึงบ้านแล้ว สำหรับวิธีการทำข้าวหลามนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันที่ EP 2 นะ โยโย่ โยโย่ ไป กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ